มีคนเคยถามว่าขายไหม ขายสิบเจ็ดล้าน เราไม่ได้เดือดร้อนครับผมจุดนี้ มึงบ้าซื้อกูบ้าขาย ครับผมวันนี้นะครับผมพบเจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะไปดูโกดังของเราที่สระบุรี ถึงไหนแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงวันนี้คอยดูกันเกิดเรามาจากนาพระลานนะแล้วตรงจะเข้าเมืองหลาลีแล้วขึ้นสะพานเลยกลับเข้ากรุงเทพ
สายไฟฟ้ามากันเถอะ
สายบายพาสตอนนี้สายอมตะแต่ช่วงนี้ทำถนนอยู่
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเดินทางกัน ไปที่ร้านเนาะแล้วเดี๋ยวไปคุยกันที่ร้านอีกทีนึง
ครับผมเดี๋ยวพบเจอกันครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วครับผมแชมป์ Midnight วันนี้มีเรื่องอะไรเสนอมาชมกันอันนี้เราอยู่ในสาขาสระบุรีตอนนี้อันนี้คือห้องบรรยากาศห้องเก็บแม็กของเรา หรูหราหมาเห่ามากสินค้าทุกอย่างแล้วที่เรามองไปแล้วคือไม่พอเก็บแน่นอนต้องขยับไปฝั่งนู้นอีกเยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ บรรยากาศอ่าบรรยากาศชิลๆมีต้นไม้มีน้ำตกแต่ยังไม่ได้เสียบตอนนี้รอคล้ายๆว่าพร้อมก่อนถึงเสียบลงน้ำได้ปั๊มน้ำ อ่า
ก็จะเป็น ห้องเก็บยางเก็บแม็กอะไรพวกนี้แหละเนาะ
ใช่ครับผมนี่เป็นห้องเก็บยางเก็บแม็กสินค้าของเรา มีหลากหลายมากมายแต่ยังไงถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวมีให้จัดหนักๆแน่นอนไม่ต้องกลัวตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นโกดังครับผมมาดูกัน อันนี้คือป้ายให้ขายและเช่านะครับผม ขายก็ขายคือมีคนถามมากอันนี้ประเด็นเนี้ยผมขายอ่ะมีคนเคยถามว่าขายไหมอะไรไหมผมก็บอกว่าอ่ะมึงบ้าซื้อกูบ้าขายขายสิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้านต่อรองกันได้ถ้าเช่าเช่ามีเลทห้าหมื่นหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นมาคุยกันอันเนี้ยไม่ยาก
อ้าวแล้วไม่ทำแล้วเหรอถ้าจะขายอ่ะ
ทำถ้าเกิดถนนเสร็จผมก็เปิดผมไม่ขายผมไม่เช่าเราไม่ได้เดือดร้อนครับผมจุดนี้ ขายไว้ก่อนอย่าบ้าซื้อบ้าขาย <laughs> ได้รู้กัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของห้องทำงานครับผมสูงโปร่ง
อันนี้ก็คือ ที่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับผมแต่อุปกรณ์ลงแค่นิดหน่อยยังมาไม่ครบเพราะยังไม่ได้เปิดอะไรมากมายตอนนี้
คือตอนนี้ก็เตรียมเตรียมพร้อมอยู่
อ่า เตรียมพร้อมอยู่อันนี้ก็ห้องทำงานต้องเข้าไปเปิดห้องเปิดไฟต้อง
ออฟฟิศ
ออฟฟิศเรามาดูออฟฟิศเรา อ่า เปิดไฟสามดวงเลย อันนี้ออฟฟิศเราครับผม มีแอร์มีห้องทำงานมุมนี้คือห้องรับรองลูกค้า แต่จริงๆมันไม่น่าใช่นะผมว่าผมดูแล้วผมอีกมุมหนึ่งอันนี้ไฮไลท์เลยกำลังจะทำอยู่อ่ามาชมกัน อันนี้คือห้องรับรองลูกค้า
เฮ้ยต้นมาข้างหลังขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่อันเนี้ยห้องรับรองลูกค้าหมดเลย
อ๋อ คือตอนนี้กำลังจะสร้างอยู่ มีแผนที่จะสร้างอยู่
กำลังจะสร้างอยู่ใช่แนวปั๊มน้ำมันข้างในมีของเหมือนบรรยากาศปั๊มน้ำมันทุกอย่าง
กาลาด
กาลาดเปลี่ยนบรรยากาศที่นั่งรอรับรถลูกค้าเปลี่ยนจากที่ฉีกไปเลยผมทำต้องไม่ธรรมดาแน่นอน พื้นที่ก็กว้างกว้างมาก จะสร้างห้องใหม่ มีสองชั้น หรือชั้นเดียวตอนนี้เราดูสถานการณ์ก่อนว่ามันเป็นยังไงที่สำคัญสุดคือรอถนน
นี่รอถนนเสร็จ
อ่า ครับผม
แต่ระหว่างรอเนี่ยถ้าใครจะซื้อก็ขายว่างั้นเถอะ
ขายขายสิบเจ็ดล้านผมบอกราคาเหมือนไม่ขายถ้าเกิดมีคนซื้อก็ขายมันก็เหมาะกับบิ๊กซีโลตัสมินิเซเว่นสามแบรนด์เนี้ยที่ว่าเขารับค่าเช่าได้หรือเขาซื้อได้อ่าแล้วก็ขายให้
พูดถึงนี่ถ้าเกิดข้างหน้าเนี่ย รถทำทางเสร็จอะไรเสร็จ
สวยเลยครับตรงนี้เขาถมให้เราหมดเลยนะ
ซิ่งรถรองรับรถได้ได้ประมาณกี่คันนะเนี่ย
ได้ยี่สิบถึงสามสิบคันสบายๆเลยครับหน้าร้านจอดริมถนนได้หมด
เออ
อ่า
อันนี้คือเดี๋ยวถมใช่ไหมเนี่ย
ถมครับผมเขาถมเขาเขาขุดเกินมาเขาถมให้หมดเลย ถมเต็มพิกัดเขาถมคืนให้เราหมดถนนอยู่แค่นู้น ไม่ไกลมาก อ่า ส่วนบริเวณนี้ห้องนอนของยามห้องน้ำลูกค้า ตรงนี้จะเป็นซุ้มขายของตอนเช้าปิ้งย่างนมปั่น
กาแฟ
กาแฟทุกอย่างมีครบหมดของกินตรงนี้นี่กำลังรอดำเนินการสร้างที่หลักๆคือรอถนน
รอถนนเสร็จเดี๋ยวดูดิ
ใช่ลองดู
เขาบอกทำถนนดีมากเลย แล้วก็รอให้ถนนเสร็จเรียบร้อยก่อน
ใช่อันนี้เราก็รอแต่ช่วงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเขาจะถมคืนเรานะเขาขุดเกินมาคุยกันละ ไม่ใช่ว่าแหว่งไม่ใช่แล้วว่าแหว่งอย่างนี้ อ่า อย่าลองดูอย่างเงี้ย ผมเต็มถึงขอบปูนเลย ฝั่งนั้นด้วยก็ขอบปูนเลยยาวเลย เขาจะขุดคืนเรา เขาขุดเกินไปตอนนี้ อันนี้ก็ลองเดี๋ยวลองชมดูบรรยากาศรอบๆร้านดู รีวิวสวย
ไอ้นี่
พอนี้จะมาลงเพิ่มครับผมอีกตัวหนึ่ง
คือพูดง่ายๆเลยว่าสาขาหลักตรงเนี้ย พร้อมให้บริการมากี่คันก็พร้อม
พร้อมบริการครับผมช่างพร้อมเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมหมดพร้อมบริการทุกท่านที่มาใช้บริการสาขาสระบุรี
โอ้ของพวกนี้ก็รอหมดแล้วอะเนาะรอแค่รอ
ใช่รอหมดแล้วครับผม ทุกอย่างครบแต่ถ้าเกิดมีคนเช่าก่อนอะไรก่อนเราก็ยอมยอมให้เขาเช่าก่อนได้อะไรได้
จริงๆตอนนี้มันก็ ก็เข้าได้แล้วนะทางอ่ะหรือยังไง
เข้าได้แต่คือยังรถที่เตี้ย รถที่เตี้ยเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วเลยยังไม่เปิด ถ้าเกิดเรายิ่งทำถนนทางเข้ายิ่งช้าเข้าไปอีกจะเสียเวลาการทำงานของเขาไงมันมันดีกว่าที่ว่าเรามาทำแล้วเขาชะงักการทำถนน แล้วก็เสียเวลาเราอีก
ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดเปิดเนาะ
ยังไม่มีกำหนดเปิดแต่ไม่น่าจะเกินภายในปีนี้ได้เปิดแน่นอนแต่ถ้าเกิดมีคนมาซื้อ มาเช่าแล้วก็มาคุยกันอ่า
อ่ะโอเคครับก็ฝากอะไรถึงพวก เอฟ ซี บ้างไหม
ฝาก เอฟ ซี สระบุรีว่าใจเย็นๆรอนิดนึงถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่อ่ะได้มี meeting ใหญ่มีกิจกรรมหลากหลายแน่นอนในสาขาสระบุรีซึ่งเป็นสาขาหลักสาขาจริงของเราที่นี่เลย แต่พระพุทธบาทก็ไม่ทิ้งนะเปิดปกติแต่จะของจะน้อยหน่อยอะไรหน่อยก็มาดูแลดูแลทั่วถึงแน่นอน
สองหนึ่ง
อ่างั้นขอฝากนะครับผมทั้งสาขาสระบุรีสาขาพุทธบาทสายใกล้เคียง มาใช้บริการได้ทั้งสาสองสาขาพระบาทก่อนตอนนี้ สาขาสระบุรีเพิ่งมาแต่เราดูแลได้หมดทั่วถึงแน่นอน ครับผมขอฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ